รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 สายงานผู้บริหารสถานศึกษา นายสรศักดิ์ บุญบำรุง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบงท่าลาด โรงเรียนบ้านเบงท่าลาดตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านเบงหมู่ที่ 2 และบ้านท่าลาดหมู่ที่ 3 ตำบลศรีณรงค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 160 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษา โดยนายสรศักดิ์ บุญบำรุง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ดังนี้ 1. ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน รายการยอดสุรินทร์คัพครั้งที่ 1 ณ โรงเรียนบ้านยางชุม ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี 2. จัดกิจกรรมหมอลำขอข้าว ระดมทรัพยากรในชุมชนบ้านเบง และบ้านท่าลาด เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านเบงท่าลาด ได้ยอดบริจาคข้าวเปลือกและเงินสดเป็นจำนวนเงิน 136,266 บาท 3. โรงเรียนบ้านเบงท่าลาด ชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 จำนวน 1 รายการ คือ การแข่งขันคีตศิลป์มวยไทย และได้รับรางวัลเหรียญทอง 11 รายการ และเหรียญเงิน 1 รายการ 4. ส่งนักเรียนเข้าสอบแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ATS Top Test 2025 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนอนุบาลท่าตูม สนิทราชวิทยาคม ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมการแข่งขัน 9 คน ได้รับรางวัลชนะเลิศ 1 รายการ คือเด็กชายธนพัฒน์แสงงาม ชนะเลิศในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5. ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันเพชรภาษาไทย ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศ จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และทุนการศึกษา ณ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จังหวัดขอนแก่น และได้รับรางวัลดังนี้ เด็กหญิงปรียาพร ลิบไทยสงฆ์ชนะเลิศ ได้รับเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ เด็กชายกลวัฒน์กองน้อย รองชนะเลิศอันดับที่ 2 พร้อมโล่รางวัลเกียรติยศ เด็กหญิงวนิดาโพล้อม ได้ลำดับที่ 4 เด็กชายชินกิจคอนเพชร ได้ลำดับที่ 6 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ฝึกสอนและควบคุมทีมโดย คุณครูสิริพัฒน์แก่นแก้ว คุณครูจันจิลานาคเสวก คุณครูธนกิจศรีสมบัติ 6. ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทางวิชาการ ชุมพลวิทยาสรรค์สคูลเทส 2025 ประจำปีการศึกษา 2567 ชนะเลิศ ได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล ได้แก่ เด็กชายณภัสกรโมกหอม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเด็กหญิงปียาพรฤทธิ์ไทยสงฆ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 3 7. ส่งโรงเรียนบ้านเบงทราช เข้ารับการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2567 8. ให้ความอนุเคราะห์สถานที่โรงเรียนบ้านเบงทราช ในการจัดกิจกรรมวันนักข่าวจังหวัดสุรินทร์ 9. โรงเรียนบ้านเบงทราช มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เฉลี่ย 4 วิชา สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ 10. ปฏิบัติตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข ของกระทรวงศึกษาธิการ ปรับปรุงห้องน้ำ ห้องสุขา ให้สะอาด ถูกสุขลักษณะ น่าใช้ และชนะเลิศการประกวดห้องน้ำ เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 1 11. จัดหาเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นใหม่ ให้นักเรียนได้เล่น และเรียนรู้อย่างมีความสุข 12. ปรับปรุงระบบน้ำประปาเพื่อให้น้ำไหลสะดวกยิ่งขึ้น 13. จัดระบบรักษาความปลอดภัย ทำประตูกั้นทางขึ้นอาคารเรียนใหม่
ขอขอบคุณคณะกรรมการ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 เป็นอย่างยิ่ง